Beats by F on the beat.
อากาศนำพาลมฟ้าไม่มีฝนปลอดภัยจากแสงแดดที่มันแสบกันหนึ่งขน สัตวแพทย์ฟรีแลนซ์ขายขนม อดีตอันเศร้าหมองที่สลายอันขืนขม คนรอบกายเสียงดังกันสนั่นเสียงลมจากปากพัดพากันละชั้น เพียงชั่วครู่ก็เผยตัวทีละขั้น มันคือบทชีวิตที่ต้องพิชิตกันสักครั้ง แสงไฟอ่อนๆจากกิ่งไฟข้างทางมันไม่เหมือนสุริยะที่ปะทุกันทุกวัน ปัญหาที่แทรกซ้อนยังแก้ไม่สะสาน ยามเมื่อยามดึกตกเป็นเรื่องของสสาร จะเป็นนกพิราบพยายามที่จะบิน หรือจะเป็นหมาจรที่มัวหัวแต่จะกิน จะเป็นเทพาที่รักษาไพริน จะเป็นอะไรก็ได้แต่อย่าเป็นวัวที่ลืมตีน โลกไม่ได้สวยเหมือนอย่างที่มันเป็น มันเป็นโลกที่จับจ้องทุกสิ่งอยู่บนเลน เป็นโลกที่คนพาลคนวาน success เป็นโลกที่คนดีโดนมองเป็นแค่เศษเพชรขับรถบนทางข้ามเดินตามกลางโดนมองเป็นทางผ่านที่มันตึงไม่ใช่ยานเก้าอี้ดนตรีบรรเลงตามชานเป็นตำนานของเสียงก้องที่ลอยล่องอยู่บนลาน พระจันทร์ไม่มีแสงที่สอดส่องยอกย้อน ได้พระอาทิตย์ที่สาดแสงให้มันซับซ้อนจันทร์มาสะท้อนสารแสงให้สว่างแล้วจะเริ่มทำมันหรือยังหรือปล่อยพังให้มันห่าง สัตว์สิงสาวิ่งราหนีวิกฤตในขณะที่คนเราวิ่งราวปฏิทิเรียกดังพ้องจะเป็นคนที่ขี้ขลาดหรือจะเลือกที่จะฉลาดเอาแบบไม่มีที่ติ เขียน message ไปหาพ่อหาแม่เขียนอุปสรรคที่เราเจอไปกับแก้ม เขียนดนตรีเขียนเพลงไปเก็บแต้มหรือจะเลือกที่จะคิดในอนาคตมันดับแน่ ไม่กี่ส่วนของชีวิตที่กำลังเดินปัญหามากมายมากพร้อมที่จะเจอ เลือกจะแก้มันหรือจะเลือกที่จะเมิน เลือกที่จะเทินหรือจะเลือกที่จะไปเชิญ เขียนเพลงบนเตียงจดรับกับสัมผัสจับสลัดทางให้มันคล้องกับสละสับทับฐานฟักฟองเหมือนประดับ ขาดสามารถให้เราชันกันทุกฉับ สูตรบรรทมทอยท่องกลางฝัน จำจดจองลอยล่องตามหวัง ขูดรางวัลพลอยพ่องกังหัน บาร์สุดท้ายกูไปต่อกูไม่กลับหลัง